ความเชื่อ นั้นกลับมาในพระธรรมโรมบทที่2เดี๋ยวจะไม่จบนะ นี่เข้าไปจะ 3 ทุ่มแล้วอีก15 นาที ดังนั้นเปิ้ลเป็นของใหม่หรือยัง
เป็นแอปเปิล
แอปเปิลเป็นของแอปเปิลลูกใหม่หรือยัง
นิว
คำว่าชีวิตใหม่นะครับไม่ใช่กำลังพูดถึงเรื่องสิ่ง นะของสิ่งก็คือของใหม่แกะกล่องไม่ได้กำลังพูดเรื่องนั้นแต่กำลังบอกว่าคุณมีชีวิตหรือมีดวงวิญญาณอีกดวงหนึ่ง คำว่าชีวิตใหม่ไม่ได้มีความหมายว่าเป็นของใหม่แกะกล่อง หรือยังไม่ได้ผ่านการใช้งานไม่ใช่นะครับความหมายเพิ่มเติมมากขึ้นก็คือเป็นดวงวิญญาณอีกอันหนึ่ง เป็นชีวิตอีกดวงหนึ่งซึ่งคุณภาพชีวิตของดวงวิญญาณนั้นน่ะ เหมือนลักษณะชีวิตของใครรู้ไหม
พระเยซู
ของพระเยซูดังนั้นพระคัมภีร์ในพูด คาลาเทียบทที่2บทที่เท่าไหร่นะบทที่2ข้อ19 20ไงจำได้ไหม ข้าพเจ้า ถูกตรึงร่วมกับพระคริสต์แล้วข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหาก ที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้า
คริสต์ที่ข้าพเจ้าดำเนิน
และดวงวิญญาณนะหรือชีวิตที่ใช้ในร่างกายนี้เนี่ยเป็นดวงวิญญาณของพระเยซูคริสต์เรารู้ได้ไงเพราะว่ามันกำลังสะท้อนมาในความศรัทธาในตัวของพระองค์ ดังนั้นวันนี้ต้องพยายามเลียนแบบพระเยซูไหม มีหลายคนพยายามบอกว่าเราต้องเลียนแบบพระเยซู เราต้องเดินเหมือนพระเยซูเราต้องเลียนแบบพระเยซูทำอะไรเราต้องทำอย่างนั้นซึ่งมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราต้องพยายามทำให้เหมือนพระองค์ วันนี้ต้องบอกกับตัวเองว่ามีอะไรที่ทำให้เราเองไม่เหมือนพระเยซูต่างหาก เพราะโดยแก่นแท้แล้วเนี่ยลักษณะนิสัยความคิดหรือพื้นฐานชีวิตของเราเหมือนพระเยซูร้อยทั้งร้อย นั้นเปาโลถึงพูดไงครับพระเจ้าอยากให้ชีวิตของพระเยซูปรากฏออก มาผ่านทางร่างกายของข้าพเจ้า มันอยู่ที่ว่าเรามีหรือเปล่าต่างหาก ทันไหมครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราเหมือนพระเยซูอยู่แล้ว อยู่ที่ว่า เราเอาอะไรมากั้นไม่ให้ลักษณะชีวิตของพระเยซูปรากฏในร่างกายของเรา เดี๋ยวจะหาว่าโม้ หาในพระคัมภีร์ก่อน
ต้องมีหลักฐาน
จะเถียงก็เถียงพระคัมภีร์ไง
มีเสียงเสียงของปี ชัดเป๊ะ ดวงวิญญาณ บอลใหญ่ รุ่นเลย คือว่า อาจารย์
โอเคเดี๋ยวค่อยหาไม่เจอนะขอโทษทีนะครับ
ค้างไว้นะคะ
งั้นต่อนะครับดังนั้นกลับมาในพระธรรมโรมบทที่2ข้อ17ถึง ข้อที่27นะ งั้นวันนี้เราเข้าใจคำว่ายิวนะครับคือคำที่เราเองเป็นผู้ที่มีพันธสัญญาผูกพันกับพระเจ้า นะสองพระคัมภีร์ของเราทำไมครับ ที่มาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก คือมาจากพระเจ้ามาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ และในพระคัมภีร์พระเจ้าใช้พระวิญญาณของพระองค์เขียนขึ้นมาจำได้ไหมผมอ้างในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่4ข้อ1ถึง8แล้วก็ข้อ9ถึง24จำได้ไหม
อืม
นะเอาเรามาสักหน่อยแล้วกันเฉลยธรรมบัญญัติบทที่5ข้อ22ถึง23ไอ้ข้อ33เปิดนะครับ
มาคะ ดูไป
เฉลยธรรมบัญญัติบทที่5ข้อ22ถึง33ไปพบและอ่านเลย
ทั้งหมดนี้คือบทบัญญัติซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงประกาศด้วยพระสุตเสียงอันดังออกมาจากไฟ เมฆและความมืดมิดแก่พวกท่านทั้งหมดบนภูเขาและพระองค์ไม่ได้ทรงเพิ่มเติมสิ่งใด จากนั้นพระองค์ทรงจารึกบทบัญญัติไว้บนศิลาสองแผ่นและประทานแก่ข้าพเจ้า
โอเค นี่เป็นเหตุนี่เป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่เราพูดถึง Oracle ใช่ไหม คำพูดออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าซึ่งโมเสสได้ยินและได้บันทึกเอาไว้และพระเจ้าสั่งให้เขาเองทำไมสอนถ้อยคำและวันนี้ถ้าเกิดเราเป็นผู้นำจำเป็นที่เราเองต้องสอนถ้อยคำและพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยพระเยซูพูดว่าเราไม่ได้มาเพื่อลบล้างถ้อยคำเหล่านั้นแต่ทำให้สมบูรณ์ดังนั้น
Oracle
เราเองต้องกลับมาสนใจในถ้อยคำของพระเจ้าทั้งเล่มไม่ใช่เพียงแค่พระคัมภีร์ใหม่ นะครับดังนั้นพระเจ้าพระเยซูคริสต์ไม่เคยยกเลิกแต่ถ้าเกิดเราเองบางอาจยกเลิกแล้วบอกว่ามันไม่มีคุณค่าไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังก็คิดเอาเองว่าเราเองกำลังทำอะไร นะ เราข้ามมาบทเดียวกันนะครับข้อ28ถึง33นะครับ อ่านเลยครับคุณครู
พระผู้เป็นเจ้าทรงได้ยินสิ่งที่ท่านพูดกับข้าพเจ้าและองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่าเราได้ยินสิ่งที่คนเหล่านี้พูดกับเจ้าแล้วทุกอย่างที่พวกเขาพูดนั้นดีแล้ว เราอยากให้เขามีจิตใจเช่นนี้เสมอไปคือยำเกรงเราและปฏิบัติตามคำบัญชาทั้งปวงของเราเพื่อทุกอย่างจะเป็นผลดีสำหรับเขาและลูกหลานตลอดไป จงไปบอกพวกเขาให้กลับไปยังเต็นท์ของตน ส่วนเจ้าจงอยู่กับเราที่นี่เพื่อเราจะมอบคำบัญชากฎหมายและกฎบัญญัติทั้งปวงแก่เจ้า เจ้าจงสั่งสอนเขาให้ปฏิบัติตามในดินแดนที่เรากำลังยกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเขาของพวกเขา ฉะนั้นจงใส่ใจทำตามที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านได้ทรงบัญชาท่านไว้ อย่าออกนอกลู่นอกทางจงดำเนินชีวิตตามแนวทางทั้งปวงที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านได้ทรงบัญชาท่านไว้เพื่อท่านจะมีชีวิตยืนยาวและเจริญรุ่งเรืองในดินแดนซึ่งท่านจะเข้าไปยึดครอง
โอเคพระเจ้ามีพระประสงค์จะอวยพรเรานะ แต่หลายครั้งที่เราเองไม่สามารถรับพระพรนั้นได้ก็เพราะว่าเราเอง ไม่พร้อมที่จะเข้าไป ในแผ่นดินที่จะเข้าไปยึดครองในสมัยของโมเสสคือแผ่นดินที่เต็มไปด้วยการกราบไหว้รูปเคารพ เป็นแผ่นดินที่เต็มไปด้วยการล่วงประเวณีเป็นแผ่นดินที่เต็มไปด้วยการเผาลูกบูชายัญ เป็นแผ่นดินที่มีแต่ความอาธรรม และก็นับถือพระหลายองค์ นั้นพระเจ้าเองบอกว่า วันนี้เนี่ยถ้าเราเองจะต้องเข้าไปที่นั่นเนี่ยจำเป็นที่เราต้องรู้ว่า เราเองจะทำดำเนินชีวิตท่ามกลางคนเหล่านั้นยังไงเพราะพระเจ้าสั่งว่าเพื่อที่พวกเจ้าจะไม่ดำเนินชีวิตเหมือนคนที่นั่น นะครับและพระคัมภีร์กำลังบอกว่า วันนี้มีหลายคนที่เป็นผู้นำจะแตกต่างจากผู้ตามพอพระเจ้าพูดออกมาพระเจ้าเองเห็นว่าเขากลัวพระเจ้าก็เลยให้ประชาชนทั้งหลายกลับไปที่เต็นท์เหลือแต่ผู้นำ วันนี้ถ้าเราเป็นผู้นำเนี่ยทุกคนเป็นผู้นำอยู่ตอนนี้สังเกตเพราะอะไรในขณะที่คนหลายคนหรือสมาชิกหลายคนหลับไปแล้ว เราเองยังคงนั่งลงเฝ้าพระเจ้าเพื่อจะทำไมครับ เพื่อจะเรียนรู้กฎเกณฑ์บทบัญญัติ ของพระเจ้าเพื่ออะไรเพื่อเราเองจะไปบอกกับคนอื่นและสอนคนอื่นต่อไป นี่เป็นหน้าที่และเมื่อพระเจ้าเรียกให้เราเข้ามาเรียนพระองค์เองจะเปิดเผยความเข้าใจ พระองค์เองเพื่อให้เราเองเข้าใจและสอนคนอื่นเพื่อว่าทั้งเราและคนอื่นที่เป็นคริสเตียนเมื่อเข้าไป ในคานาอัน นะครับจะไม่ดำเนินชีวิตเหมือนเขาเพื่อเราเองจะไม่ออกนอกลู่นอกทางหรือไม่ได้ออกจากแผนงานของพระเจ้าดำเนินชีวิตอยู่สอดคล้องกับเจตจำนงของพระเจ้า วันนี้ทำไมพระเจ้าเองยังอวยพรเราไม่ได้เพราะเมื่อเวลาสมมติถ้าสำหรับบางคน ถ้าเกิดเข้าไปในดินแดนคานาอันเกิดความร่ำรวย นะซึ่งพระเจ้าเตือนเขาไว้แล้ว ในพระธรรมเฉลยธรรมบอกว่าระวังว่าเจ้าเข้าไปเมื่อเจ้าร่ำรวยแล้วเจ้าจะลืมพระเจ้าแล้วบอกว่าทุกสิ่งที่ครอบครองอยู่เนี้ยเกิดมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง นะโทรศัพท์ใครเอ่ยตุ๊ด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  นะ ดังนั้นวันนี้ต้องเข้าใจหลายครั้งเราไม่ได้สามารถรับพระพรใหญ่จากพระเจ้าได้เพราะพระองค์รู้ว่าพระพรใหญ่ถ้ามาถึงปากของเราจะทำให้เราเองเนี่ยออกนอกลู่นอกทาง วันนี้ถ้าเกิดเราเองเรียนรู้ถ้อยคำของพระเจ้าอย่างเต็มที่เข้าใจและมีเจตนาทำตาม วันนี้เมื่อเข้าไปในโลกเข้าไปในสังคมโลกเข้าไปในรั้วมหาวิทยาลัย นะเข้าไปใน สถานทำงาน เข้าไปในสังคมคนทั้งหลายซึ่งเขาเองไม่ได้เชื่อพระเยซูคริสต์ เขามีชีวิตที่ทำอย่างนั้นแต่เมื่อเราเรียนรู้พระคำของพระเจ้าเราเองจะไม่ทำอย่างเขา นั่นแหละเราถึงจะได้รับการอวยพร นะ งั้นต่อไปสิ่งที่พระคัมภีร์พูด ลองเปิด2ทิโมธีบท3ข้อ16เราพบว่าพระคัมภีร์เดิมสิ่งที่โมเสสได้รับมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าและทุกคนเป็นพยานชนชาติกว่า2ล้านคนเนี่ยชนชาติอิสราเอลกว่า2ล้านคนเห็นและ